ท่านผมขอผ่านจริงๆนะผมเนี่ยจำเป็นจริงๆ ที่ต้องไปรับคนสำคัญของผมจริงๆนะ
สำคัญแค่ไหน
ก็ ที่สุดในชีวิตเลยท่าน ผมสัญญาว่าผมจะมาครั้งสุดท้ายแล้วผมจะไม่ผ่านทางนี้อีก
งั้นเจ้ามาทำพันธสัญญากับข้า ตรงนี้
แล้ว ผมจะไว้ใจท่านได้ไงอ่ะ
แล้วข้าจะไว้ใจเจ้าได้อย่างไร
ท่านย้อนผมเฉยเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า ผมขอถามจริงๆเถอะ ท่านเป็นอะไรกันแน่
จะไปก็รีบไป ข้าจะไปแล้ว
ได้ได้ครับท่าน แล้วนี่ท่านจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ ระวังตัวด้วย แล้วอย่าลืมคำสัญญาล่ะ
ได้ครับ งั้นถ้าท่านจะกลับแล้วงั้นผมขอตัวส่งท่านก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยคอยออกเดินทางทีหลัง ผมนี่อยากรู้มากเลยทุกคนว่า เขาจะ กลับไปยังไงนะ เฮ้ยทุกคน ท่านหายครับสวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับทุกคนวันนี้ก็ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปส่งสาวลับแลมานานนะ คือหลายวันแล้วได้เข้าสาวลับแลเนี่ยได้กลับบ้านไปเนี่ยก็ สองสามอาทิตย์ได้แล้วมั้งทุกคนคือผมเนี่ย คือจะ ไปตามหาสาวลับแลนะคือจะไปรับพาตัวกลับมานะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยไอ้พวกยักษ์ร้ายเนี่ยมันออกอาละวาดในเมืองลับแลนะถ้าทุกคนเนี่ยยังไม่รู้ก็สามารถไปดูในช่องเล็กหรือว่าช่องเพื่อนของผมคนอื่นๆก็ได้นะ คือพวกไอ้ยักษ์เนี่ยมันออกแบบอาละวาดในเมืองลับแลนะ แบบ ผมก็ พูดไม่ถูกนะว่ามันโกรธอะไรหรือว่าแค้นเคืองอะไรกับ คนลับแลอะไรขนาดนั้นนะแถมมันยังออกมาข้างนอกด้วยนะทุกคน แล้วคือนิสัยพวกมันเนี่ยเกรี้ยวกราดมากนะแล้วก็ แบบเหลี่ยมเยอะเลย โดยที่มันน่าจะอายุมาหลายร้อยปีแล้วก็ มันเจอโลกมาเยอะนะทุกคนมันก็เลยมีหลักเหลี่ยมเยอะนะพวกแบบพวกผมเนี่ยคงจะตามเหลี่ยมของพวกมันไม่ทันนะ แต่ว่าคนลับแลเนี่ยอาจจะพอมีทางสู้หน่อย ผมก็เลยจะมารับตัวสาวลับแลเนี่ยออกไป อยู่กับผมเหมือนเดิมดีกว่า แต่ว่าจะไม่ได้กลับไปที่บ้านผมนะทุกคนคือต้องย้ายออกไปอยู่ด้านนอกนะ เนื่องจากว่า ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ตัวนั้นนะผมก็ไม่เจอมันนานแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันได้ปลอมตัวหรือว่าแฝงตัวเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านของผมหรือเปล่าผมก็กลัวมากๆเลยผมก็เลยตัดสินใจที่จะพาครอบครัวของผมเนี่ย ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกดีกว่าแล้วก็รอเรื่องของพวกไอ้ยักษ์เนี่ยมัน ดีขึ้นหรือว่าหายแบบแก้หายไปเลยก็ค่อยย้ายกลับมาอีกทีนะเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้ครอบครัวของผมผมก็ได้ชวนเพื่อนๆไปด้วยนะแต่ว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ไปด้วย คือจะออกตามล่าพวกไอ้ยักษ์นะ แล้วก็จะได้ทำให้หมู่บ้านเนี่ยมันปลอดภัยด้วยโอเคก็พูดมาเยอะแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางไปรับสาวลับแลก่อนเลยแล้วกันก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย โอเคทุกคน คือ เหนื่อยมากเลยนะทุกคน คืออากาศมันร้อนแบบร้อนแห้งเลยนะ เดินขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เตรียมน้ำอะไรมาด้วยหน้ากากแค่ จะ มารับสาวลับแลแล้วก็รีบเดินทางกลับไปเลย เพราะว่าไม่อยาก เสียเวลามากแล้วก็เพราะในป่าเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะทุกคน ผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ คือลมพัดเนี่ยแบบ พัดเงียบเลย ได้ยินเหมือนลมพัดนะทุกคนแต่ว่า กอไผ่ที่ผมอยู่เนี่ยมันแทบไม่กระดิกเลยทุกคนดู เดินทางต่อเลยดีกว่า ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่านั่นน่ะ สีฟ้าๆนั่นน่ะทุกคน ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมองเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ย คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ นั่งอยู่บนต้นไม้นะทุกคน มันไกลมากเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะย่องจะลอง ย่องเข้าไปเช็คดูให้ทุกคนนะ ว่าคืออะไรกันแน่ทุกคนเนี่ยจะได้รู้รู้จะได้รู้ไปพร้อมผมเลย โอเคเดี๋ยว ค่อยๆเข้าไปดูหน่อยนะ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า นั่นนะทุกคน เห็นหน้าชัดเลยนะ ผมไม่ได้มองเห็นหน้าชัดเลยแต่ ในกล้องนี่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า เป็นผู้หญิงนะทุกคนคือสวยมากเลย แล้วมาอยู่ในป่าแบบนี้ได้ไง เฮ้ยทุกคน ไอ้ต้นไม้ต้นนี้ที่มัน ที่ผมเคยเจอครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคน จำได้เปล่าในคลิปเก่าๆเนี่ย ผมผมเคยถ่ายให้ทุกคนดูอยู่นะ คือมันเป็นต้นไม้ที่เหมือนเป็นเถาวัลย์อะ คือมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากเลยนะ คือมันเป็นต้นเนี่ยลำต้นใหญ่แล้วก็มีกิ่ง ก้านเนี่ยเป็นเหมือนเถาวัลย์เนี่ยไต่ขึ้นไป ทั่วป่าเลยนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ประเด็นของต้นไม้นะ ประเด็นคือใครกันแน่นะ ที่มันนั่งอยู่ตรงนั้น แต่เขาเนี่ยยังไม่เห็นผมนะทุกคน คือผมเนี่ยต้องแอบถ่ายก่อน ไม่รู้ว่า จะเป็นอันตรายหรือเปล่า ยุงก็เยอะนะทุกคน ทำไม มาอยู่ในป่าแบบนี้อ่ะ โอเคทุกคน ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็น ชัดๆนะก็เลยเดินเข้ามาถ่ายใกล้ ขึ้นกว่าเดิมแต่ว่า จะไม่ไปใกล้มากกว่านี้แล้วนะ เพราะแค่นี้ก็ต้องแอบหลังหินละ นี่ผมก็มองแทบไม่เห็นเลยนะคือต้องยืดกล้องออกมาเลยทุกคน น่าเสียดายทุกคน ทางอื่นเนี่ยมันไม่มี ให้ผมได้แอบแล้วนะ มาแอบตรงนี้ก็ ดัน ติดกอไผ่อีก เดี๋ยวผมเนี่ยจะขยับให้ดูนะทุกคน ทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็นชัดไหม แต่ดูแบบเขาแม่ง ไม่กลัวแบบอะไรในป่านี้เลยนะ หรือว่าเป็นพวก ผีสางนางไม้อะไรนี้หรือเปล่านะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ผมว่าน่ากลัวอยู่ ผมว่าจะ เอาไงดีเดี๋ยวต้องไปรับตัวสาวลับแลอีกแต่ว่าดันมาเจอกับ หญิงสาว ประหลาดนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ เนี่ยทุกคน ต้นไม้เนี่ยคือมันแปลกประหลาดมากเลย ทุกคนคงไม่เคยเจอแน่ๆเลยนะ เพราะนี่เนี่ย ก็เป็น ครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเคยเจอต้นไม้แบบนี้นะ คือรอบก่อนเนี่ยก็ได้มาเจอแล้วแต่ว่าผมไปที่ไหนเนี่ยก็ไม่เคยเจอต้นไม้แบบนี้อีกเลยนะ คือมีที่เดียวที่ผมเคยเจออย่างนี้นะ ดูนั่นนะต้นมันเห็นไหมทุกคน ต้นใหญ่ๆนั่นนะ แล้วก็มันก็แตกกิ่งออกมาเป็นเถาวัลย์เนี่ยเลื้อยไปทั่วป่าเลยนะ แล้วก็มี
มาทำอะไรที่นี่
ทุกคน เขาเห็นผมแล้ว นี่ ท่านเป็นใครครับเนี่ย ทุกคนเขาเห็นผมแล้ว
ที่นี่มันอันตรายนะ
ที่นี่อันตรายเหรอครับ มีอะไรเหรอครับ มีพวกโจรเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่
ทุกคน เขาบอกว่าแถวเนี้ยมันมีโจรนะ แล้วแล้วท่านเป็นใครล่ะครับทำไมมาอยู่ในป่าแบบนี้อ่ะ แล้วท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ
ที่นี่บ้านของข้า
บ้านเหรอไหนผมไม่เห็นบ้านเลยแถวเนี้ยมีแต่ป่า ท่านโกหกผมปะเนี่ย
นี่ไงบ้าน
ต้นไม้นั่นเหรอครับ
ใช่
ทุกคน เขาบอกว่าต้นไม้นั่นคือบ้านของเขานะ ท่านต้องล้อเล่นกับผมแน่เลย บ้านต้นไม้มันจะเป็นบ้านได้ไงอ่ะท่าน
ในเวลานี้ใครจะมาล้อเล่นกับเจ้า
ก็มันเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นไปได้สิ
ต้นไม้จะเป็นบ้านคนได้ไงผมผมไม่เชื่อท่านหรอก แล้วท่านมาทำอะไรในป่าเนี่ย ผมไม่เชื่อท่านหรอกนะว่าบ้านท่านจะอยู่แถวเนี้ยผมเดินมาหลายครั้งเหมือนกันนะท่าน ผมไม่เคยเจอบ้านเลยแถวเนี้ย
เจ้าไม่สังเกต
ผมว่าผมเดิน หลายครั้งเลยนะท่าน
แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่
ผมมา รับคนครับท่าน
ที่นี่มันอันตรายนะ
แต่ว่าผมมาหลายครั้งเนี่ยผมก็ยังไม่เจอกับอะไรเลยนะท่าน ผมผมมามันก็ มีแค่ป่าแล้วก็เสียงนกร้อง ยังไม่เจออันตรายอะไรเลยนะ
เดี๋ยวอีกไม่นานเจ้าก็เจอ
ท่านอย่ามาล้อเล่นกับผมแบบนี้นะผมก็กลัวเหมือนกัน
งั้นก็รีบออกไปซะ
ผมจะไปรับคนท่าน
รับใคร
ผมเนี่ยจำเป็นต้องไปทางนี้จริงๆหวังว่าท่านจะอนุญาตนะ
ถ้าฉันไม่อนุญาตล่ะ
แล้วทำไมท่านไม่อนุญาตให้ผมล่ะ ผมทำอะไรท่านไม่พอใจหรือเปล่า
เจ้ามาบุกรุกที่ของข้า
ก็ผมไม่ทราบไงผมยังไม่รู้เลยอะ ว่าที่เนี่ย มันมีเจ้าของหรือว่าอะไร
นี่ไง เจ้าเห็นแล้วนี่ไง
งั้นผมขอผ่านไปครั้งเดียวได้ไหม ท่านผมขอผ่านจริงๆนะผมเนี่ยจำเป็นจริงๆ ที่ต้องไปรับคนสำคัญของผมจริงๆนะ
สำคัญแค่ไหน
ก็ ที่สุดในชีวิตเลยท่าน ผมสัญญาว่าผมจะมาครั้งสุดท้ายแล้วผมจะไม่ผ่านทางนี้อีก
งั้นเจ้ามาทำพันธสัญญากับข้า ตรงนี้
แล้ว ผมจะไว้ใจท่านได้ไงอ่ะ
แล้วข้าจะไว้ใจเจ้าได้อย่างไร
ท่านย้อนผมเฉยเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า ผมขอถามจริงๆเถอะ ท่านเป็นอะไรกันแน่
เจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องรู้
ถ้าผมไม่ทำสัญญากับท่านท่านจะไม่ปล่อยผมไปใช่ไหม
ใช่
คงต้องเสี่ยงนะทุกคน เพื่อที่จะไปรับตัวสาวลับแลเนี่ย คงจะต้อง ไปทำสัญญานะไป ก็เอาไงเอากันเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ แล้วก็จะไปนั่งคุยกับ ท่านคนนี้ก่อน ไม่รู้ว่านางมีชื่อหรือว่าอะไรหรือเปล่า โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วก็จะไปนั่งคุยกับ ท่านคนนั้นสักพักหนึ่งนะ เพื่อจะขออนุญาตเนี่ยที่จะ ผ่านทางของท่านเพื่อจะไปตามหาตัวสาวลับแล แล้วก็จะไปรับตัวกลับมาให้ได้นะ โอเค
อ่ะสู้ๆกับมัน
อืม ไม่ได้ แล้วท่านต้องทำสัญญายังไงอ่ะ
หันมานี่
แค่นี้เหรอท่าน
ใช่แล้ว
แล้วถ้าผมผิดสัญญาล่ะ
เจ้าต้องเป็นทาสของข้า
โอ้ท่าน จะไม่เร็วไปหน่อยแล้ว ผมเนี่ยเพิ่งเจอท่านเอง ท่านจะให้ผมไปเป็นทาสแล้ว แล้วผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
งั้นเจ้าก็ไม่ต้องไป
ท่านอย่าพูดอย่างนี้สิ ผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปจริงๆนะ แล้วนี่คือบ้านของท่านเหรอ
ใช่
ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ผมไม่เชื่อท่านหรอก ผมว่ามันอยู่ไม่ได้หรอกต้นไม้เนี่ย
ก็แล้วแต่ท่าน
งั้นข้างั้นผมขอตัวก่อนนะ ท่านไม่มีอะไรติดแล้วใช่ไหม ผมจะขอตัวไปรับ คนของผมก่อน เดี๋ยวมันจะสายเกินไป แล้วก็ที่นี่ก็ ไม่รู้ว่าอันตรายแบบที่ท่านบอกไหม ท่านยิ่งพูดผมก็ยิ่งกลัว ท่านรู้จัก ยักษ์ไหม
รู้สิ
ท่านเคยเจอพวกมันบ้างไหม
บ่อยมาก
เอาแล้ว ท่าน มันไม่ทำอะไรท่านหรอ หรือว่ายังไงอะ
ฉันไม่กลัว
แสดงว่าท่านนี่ก็ ต้องมีฤทธิ์พอสมควรเลยดิ
แล้วสรุปเจ้าจะรับข้อตกลงข้าไหม
ได้ครับ
โอเค
ถ้าผมไม่ผิดสัญญาท่านก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรผมนะ
ได้
แล้วนี่ท่านออกมาทำอะไร ในป่าแบบเนี้ย
มานั่งเล่น เจ้าถามอะไรเยอะแยะ จะไปก็รีบไป
ได้ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวก่อน ท่านแล้วท่านจะกลับเมื่อไหร่อ่ะ
มันก็เรื่องของข้า
ได้งั้นผมขอตัวก่อนท่าน
จะไปก็รีบไป ข้าจะไปแล้ว
ได้ได้ครับท่าน แล้วนี่ท่านจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ ระวังตัวด้วย แล้วอย่าลืมคำสัญญาล่ะ
ได้ครับ งั้นถ้าท่านจะกลับแล้วงั้นผมขอตัวส่งท่านก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยคอยออกเดินทางทีหลัง ผมนี่อยากรู้มากเลยทุกคนว่า เขาจะ กลับไปยังไงนะ เฮ้ยทุกคน ท่านหายเข้าไปในต้นไม้เฉยเลยนะ เป็นไปได้ยังไงทุกคน หายตัวไปแบบอยู่ดีๆก็หายตัวเดินไปตรงต้นไม้แล้วหายไปเลย หรือว่าจะเป็นแบบเดียวกันกับที่คนลับแลเนี่ยกลับไปตรงเมืองนะแบบหายไปเลย ไอ้นั่นหายไปตามอากาศเลยนะแต่นี่เนี่ย เดินไปทางต้นไม้แล้วก็หายเข้าไปในต้นไม้เลย หรือว่าที่ท่านบอกว่าบ้านของท่านเนี่ยคือต้นไม้เนี่ยจะเป็นเรื่องจริงนะ แล้วผมเนี่ยก็ดันไม่เชื่อ โอเคทุกคน ก็อึ้งสุดๆเลย งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัว ออกเดินทาง